สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น Avatar World ว้าวเดี๋ยวก็จะเล่นต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ ติ้ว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  แล้วก็ถึงแล้ว อันนี้คือบ้านของเราเหมือนเดิม ใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานที่ตกแต่งบ้านไปดูด้วยนะจ๊ะ ชื่อ คอฟฟี่ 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 ฮายตึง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  ฮายตอนนี้ก็ ตี 5แล้วสินะ ไปอาบน้ำดีกว่า วันนี้เรานัดกับเพื่อนไว้ ต้องรีบเลย เพราะวันนี้เรานัดกับเพื่อนไปเล่นโยคะ ถึงแล้วชั้นสองของเรา วันนี้ฉันต้องซักผ้า ตะกร้าผ้าอยู่ชั้นบนอีก โอ้ย ไม่เป็นไร เอาผ้าใส่ในนี้ไปก่อนละกัน เสื้อกันหนาวก็ซักด้วย เพื่อความสะอาด ขออนุญาตไม่ใส่น้ำยานะคะ ระหว่างนี้เราก็อาบน้ำดีกว่า เริ่มจากแปรงฟันก่อนเลย แปรงฟันแปรงฟันแปรง อู้หูหูหู แปรงฟันเสร็จแล้วเราก็มาเป่าผมนิดนึง ทาครีมเสร็จแล้ว ก็จะมาฉีดน้ำหอม ฉีดน้ำหอมเสร็จ เสร็จแล้ว ใส่เป็นกระโปรงตัวนี้ละกัน แล้วก็เสื้อตัวนี้ เสร็จแล้ว ลุคของเราวันนี้ เราก็จะมานั่งรอเพื่อนชั้นบนเลย ทักหาเพื่อนแป๊บ จะมายังเนี่ยมายังมายัง อ๋อก็โอเค เพื่อนของเรา มาถึงหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราลงไปรับเพื่อนกันดีกว่า วันนี้เรามีนัดกับเพื่อนออกไปข้างนอก มาเร็วจ้ามาแล้ว มาช้ามากเลยเนี่ย มา เริ่มจากอันนี้ก่อน แล้วเราก็จะมาเล่นเครื่องต่อไป แล้วเราก็จะมาชิงแป๊บนึงสิ ชึบ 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 แล้วก็จะมาชั่งน้ำหนักกันเลย โอ้ยน้ำหนักฉันลดแล้วล่ะ
กระโดดกระโดด กระโดด
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะพาสองคนนี้ออกไปข้างนอกกัน
แม่จ๋า
เราก็จะพาสองคนนี้มากินไอติมกันเลย เราก็จะพาสองคนนี้มากินขนมที่คาเฟ่กันเลย เอานี่มานั่งตรงนี้ จุ๊บอ้าวอ่านไม่ได้ทีเลยหุบลมไปก่อน เสร็จแล้วเราก็จะพาเราก็จะเอาน้ำให้สองคนเลยได้แล้วค่ะน้ำค่ะได้แล้วค่ะกินให้อร่อยนะคะรู้ใจคนนี้แต่งเป็นมาสคอตไอติม Hey you more me Hey you more to party walking like follow me สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Looking that will you follow me everyone walking glass นี่บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Poking that be you follow me I say you are a changing but Walking that
8 7 6